สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ มีประเด็นอะไรที่มาพูดถึงกันบ้าง เดี๋ยวเรา มาเริ่มต้นกันนะครับ ก็มากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ มีการเล่นข่าวออกมาจากเลกีฟนะฮะ สื่อดังของฝรั่งเศสนะครับ มีการระบุกันออกมานะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของทางคีเลียน เอ็มบัปเป้แนวรุกตัวเก่งของเปเช อย่างใกล้ชิดครับ หลังจากที่นักเตะเนี่ยยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับกับทางต้นสังกัดเดิมก็คือเปเชนี่แหละ ที่จะหมดลงในช่วงปีหน้า ซึ่งถ้าเกิดไม่ต่อสัญญาครับ มันก็เลยทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสเปิดกว้างมากที่ จะได้ตัวเอ็มบัปเป้แล้วก็มีโอกาสสูงที่เอ็มบัปเป้น่าจะได้ย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทางลิเวอร์พูลทีมเดียวครับ ว่ากันว่ามีเรอัลมาดริดด้วยนะครับที่ให้ความสนใจเอ็มบัปเป้มาก่อนหน้านั้น ซึ่งข่าวมันก็ร้อนแรงพอๆกันแหละ นะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดนะฮะติดตามรอดูกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ ส่วนอีกข่าวที่น่าสนใจของทางลิเวอร์พูลครับ ตามรายงานจาก King Foot ครับ สื่อในอียิปต์เนี่ย มีการระบุกันออกมาครับว่ามูฮัมเหม็ดซาลาห์ แนวรุกตัวเก่งของทางลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นเป้าหมาย ลำดับต้นๆในการเสริมทัพของเรอัลมาดริดนะครับในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้ฮะซึ่งซาลาห์เองเนี่ยนะครับก็ เป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่ามาโดยตลอดก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทั้งสองทีมอาจจะกลับมาให้ความสนใจมูฮัมเหม็ดซาลาห์อีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวทางลิเวอร์พูลครับมีรายงานในเรื่องของนูโน่เมนเดสนะฮะ เป็นแบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีของลิสบอนครับสปอร์ติ้งลิสบอน ทีมดังจากโปรตุเกสนะครับ มีรายงานจากโอโชโกนะครับสื่อในโปรตุเกสบอกว่าเรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดศึกนอกสนามครับเตรียมที่จะแย่งกันคว้าตัวนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้ ในราคาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ข่าว gossip ออกมาประมาณนี้ฮะติดตามกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวครับแต่ว่าข่าวนี้เป็นข่าวออกนะครับ มีรายงานจากกันโชเมกาโต้ครับสื่อของอิตาลี รายงานกันออกมาครับว่าตอนนี้ทั้งอินเตอร์มิลานแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็มีการตกลงเรื่องของการย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะ ปล่อยดีวอกโอริกี้ออกจากทีมนะครับในช่วงอนาคตอันใกล้นี้ครับซึ่งอินเตอร์มิลานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจ แนวรุกรายนี้ของทางลิเวอร์พูลอีกด้วยนะครับแล้วก็ว่ากันว่ายังมีอีกห้าทีมดังในยุโรปก็ให้ความสนใจดีวอกโอลิงกี้ด้วยนะครับก็ติดตามมาดูข่าวร้อนแรงครับในเรื่องของการย้ายทีมของโอลิงกี้นะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งของทางลิเวอร์พูลครับเป็นข่าวสุดท้ายนะฮะก็มีรายงานกันออกมานะครับ จาก สื่อของตุรกีนะครับรายงานกันออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้มีการเดินหน้าหารือถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวสเวนบอสแมนนะครับปราการหลังดาวรุ่งของสโมสรลิวนะฮะ แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการแบบจริงจังในช่วงมกราคมนี้ด้วยครับซึ่งราคาค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย มองหาแนวรับรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมครับเพราะว่าตัวหลักของพวกเขาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บเยอะนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะหาเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับมีรายงานข่าวซื้อขายนักเตะอย่างไรครับล่าสุดสื่อดังของสเปนอย่างบุนโดเดวาติโวเนี่ย รายงานกันออกมานะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลัง ให้ความสนใจคว้าตัวเดียโก้คาร์ลอสครับแนวรับตัวเก่งของเซบีย่าที่มีราคาค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดก็ให้ความสนใจแนวรับรายนี้อยู่นะครับ แล้วก็ เรื่องราวต่อมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีรายงานจากดิแอตแลนติกครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ย ได้มีการ เล่นข่าวออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมที่จะ พิจารณาการปล่อยตัวสี่นักเตะส่วนเกินออกจากทีมนะครับ มีโรเมโรนะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองนะครับมาโกโรโฮแนวรับนะฮะฟิลโจนแนวรับเจสซี่ลินการ์ดก็อีกคนหนึ่งนะฮะ ที่มีข่าวว่าเตรียมย้ายทีมแบบยืมตัวถึงแม้ว่า แมนยูจะเพิ่งขยายสัญญาออกไปหนึ่งปีก็ตามนะครับแต่ว่าก็ปล่อยอยู่ดีนั่นแหละนะครับในช่วงมกราคมนี้ ส่วนอีกข่าวหนึ่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีรายงานกันออกมานะครับจากมิลเลอร์ มิลเลอร์เนี่ยเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยก็ เตรียมที่จะพิจารณาการซื้อตัวเจดอนซานโช ใหม่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับเพราะว่าในเรื่องของผลงานภาพรวมของซานโชในช่วงซีซั่นนี้มันแตกต่างจากซีซั่นก่อนนะครับ เนื่องจากว่าซานโชซีซั่นนี้ผลงานมัน drop ลงทำให้แมนยูก็ขอคิดใหม่นะครับการที่จะไปทุ่มซื้อในราคาที่สูงลิบเลยหนึ่งร้อยกว่าล้านแล้วก็ผลงานเป็นแบบนี้จะคุ้มหรือเปล่านะครับต้องย้ำนะฮะว่า ลดให้ความสนใจก่อนนะครับ ถอยหลังมาหนึ่งก้าวนะครับไม่ได้แบบว่าตัดรายชื่อทิ้งนะฮะยังคงมีซานโชเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ต้องการ นอกจากนี้ว่ากันว่า แมนยูยังคงให้ความสนใจเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ด้วย นะครับก็ติดตามกันดูนะฮะว่าจะได้ใครสักคนไหมนะครับผู้เล่นจากดอร์ทมุนด์นะฮะ ส่วนเรื่องราวของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างครับมีรายงานกันออกมาอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับว่าสเปอร์เตรียมที่จะเปิดฉากคุยกับแฮร์รี่เคนนะครับในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ หลังจากที่แฮร์รี่เคนเนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เปแอสเชแล้วก็เรอัลมาดริดนะฮะ ก็เตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้แบบ หลายแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ครับประมาณ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้เป็นสัญญาฉบับใหม่นะครับปรับปรุงกันไปฮะอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการ ดึงให้แฮร์รี่เคนอยู่กับทีมแบบระยะยาวนะครับ ก็นี่คือรายงานกันออกมานะครับจาก สื่ออังกฤษนะครับอย่าง The Independent นะ แล้วก็เรื่องราวของเดลี่ อัลลีกันหน่อยนะครับ รายนี้เป็นขาออกครับมีรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับเปิดเผยออกมานะครับว่าพอร์ตเนี่ยที่เป็นกุนซือคนใหม่ของ เปแอสเช เนี่ยเตรียมที่จะเดินหน้านะครับหรือว่ามีการ list รายชื่อให้กับ หน่วยของ เปแอสเช หรือว่าหน่วยสรรหานักเตะนะครับพวกแบบบอร์ดให้ไปเซ็นเดลี่ อัลลีเข้ามานะครับแล้วก็ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับสมัยที่พอร์ตอยู่กับสเปอร์นะครับเพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะครับบางทีก็อาจจะย้ายมาก็ได้แล้วก็เดลี่ อัลลีก็ มี ข่าวอย่างหนักด้วยนะครับในเรื่องของการย้ายทีมในตอนนี้นะครับก็ติดตามกันดูนะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับคริสเตียน อีริกเซนครับมีข่าวล่าสุดออกมาอย่างไรครับตามรายงานจากมาก้าครับ ก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ยินดีที่จะปล่อยคริสเตียน อีริกเซน ออกจากทีมโดยด่วนนะครับในช่วงมกราคมนี้ฮะซึ่งตอนนี้ก็มีบางทีมนะที่ให้ความสนใจอย่าง เปแอสเช เรอัลมาดริดแล้วก็แอตมาดริดนะครับสองทีมดังจากลีกสเปนก็กำลังรอที่จะเซ้งไปรับเลี้ยงดูอยู่นะครับเพราะว่าอีริกเซนไปอยู่กับทางอินเตอร์มิลานเนี่ยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ นะครับ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของเดวิดอาราบานะครับมีรายงานจากสกายปอร์ตนะครับรายงานกันออกมาว่าตอนนี้ ทางเดวิดอาราบาเนี่ยยังไม่ได้ตกลงกับทีมใดๆเลยนะครับยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นเข้ามาให้นักเตะไว้พิจารณาแล้วก็บาเยิร์นด้วย นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันมีรายงานจากมาก้าบอกว่า เรอัลมาดริดตกลงกับเดวิดอาราบาได้แล้วนะครับแต่ว่าสกายปอร์ตบอกว่ายังนะครับเดวิดอาราบายังไม่ได้เลือกย้ายไปไหนนะฮะยังมีเรื่องของการ รอข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาอยู่นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ วงการฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ